หนุ่มไทย comment แซวสาวลาวว่า แย่แล้วมาทำไมครับสาวลาว แต่โดนสาวลาวคนนี้ตอบกลับแบบหน้าหงาย มันแรงเกินไปไหม คำพูดคำจาเป็นดราม่าและตอนนี้ สบายดี สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกท่าน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับออนเช่นเก่าเช่นเคยแล้วค่ะ ทุกคนจ๋า มื้อนี้ออนก็จะมาเว้าถึงเรื่องราวเนาะ ประเด็นที่ว่า สาวลาวเพิ่นก็เฮ็ดติ๊กต็อกธรรมดาแหละทุกคน แล้วก็เพิ่นก็ว่า เอ้ย เมื่อย อยากเมือบ้าน จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ แล้วก็มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเนาะ จากหนุ่มไทยเนาะ เพิ่นก็ไปคอมเมนต์แซวๆ เล่นๆ แหละทุกคน สำหรับออนก็คิดว่า เออ เพิ่นก็คอมเมนต์แซวๆ เล่น แล้วเพิ่นบอกว่า แย่แล้วมาทำไมครับ แค่นี้ เพิ่นคอมเมนต์เท่านี้ แต่ว่าสาวลาวคนนี้ตอบยาว ตอบแรงถึงขั้นเป็น 1 นาที โอ้โห ได้ฟังคำพูดคำจา คำเว้าคำว่า ถ้อยคำแหละ กะอันนี้กัน เดี๋ยวเฮาไปฮับชมฮับฟังพร้อมๆ กันเลยจ้า
พลอยแล้วว่ารู้สึกแย่แล้วมาทำไม เอ้า ก็ข้อยอยากมา แล้วมันผิดไผ ข้อยอยากมา ข้อยอยากเมือ มายามใด เมือยามใดก็สิเป็นหยัง ข้อยมาถูกต้องตามกฎหมาย ก็บ่มีป้ายบอกเด้ว่าห้ามคนลาวมาประเทศไทย มีบ่ บ่มี ข้อยมามื้อนี้ ข้อยอยากเมือมื้ออื่นก็บ่ได้หนักไผเด้ ข้อยเมือตอนใดก็สิเป็นหยัง ก็ข้อยอยากฮู้ ข้อยอยากมา อยากมาลองเบิ่ง เอ้า แล้วมันเป็นใด มาแล้วมันเป็นหยัง มีป้ายบอกบ่ว่าอย่าให้คนลาวมาประเทศไทยเด้อ บ่ต้องให้คนลาวมาเที่ยวมาเฮ็ดงานอยู่ไทยเด้อ ก็บ่มี ข้อยมาถูกต้องตามกฎหมาย ข้อยบ่ได้ลักมาหรือบ่ได้อิหยังมาเด้ ที่เจ้าเม้นแนวนี้มันแม่นบ่ แม่นอยู่บ่
ได้ฟังแล้วเป็นจั่งใดกันแหน่จ้าพี่ๆ FC หลังจากได้รับชมรับฟังคลิปสาวลาวคนนี้แล้วเนาะ ความยาวเกือบ 1 นาทีนะทุกคน ออนก็ เอ้ย เขาคอมเมนต์ส่ำนี้ก็ถึงว่าไปเว้าว่า มาแล้วมันผิดบ่ ประเทศไทยบ่ได้มีข้อห้ามนี่ว่าบ่ให้คนลาวมาเที่ยวมาเฮ็ดงาน ข้อยอยากมามื้อนี้เมือมื้ออื่นก็ได้ เพิ่นว่า โอ้ ออนก็เลยว่า บางครั้งเฮาก็บ่ต้องแบบไปคิดหลายมากมายขนาดนั้น แค่เพิ่นคอมเมนต์แซวเล่นซื่อๆ แต่หลังจากนี้ฮู้บ่ ผลอิหยังสิตามมาพี่ๆ FC ออนฮู้เลยเนาะ หลังจากนี้คนใดที่ปากดี ปากเก่ง ปากกล้าขาแข็ง โดยบ่สนใจอิหยังต่างๆ นานา คล้ายๆ ว่าปลาตัวเดียวจะกลายเป็นเน่าเบิดกะข้องแล้วนะ หลังจากที่เขามาเฮ็ดงานอยู่ไทยง่ายๆ ต่อจากนี้ไปอาจจะยากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากว่ามันมีผลกระทบหลายๆ อย่างเนาะ เฮาก็ยังเห็นว่า เฮ้ย ก็ยังมีคนลาวเนาะออกมาเว้าอิหยัง ที่จริงอะ เฮามาอาศัยอยู่ประเทศเพิ่น เฮามาเฮ็ดงาน เฮามาหาเงิน เฮามาแบบพึ่ง บุญบารมีของแผ่นดินเพิ่นเนาะ เฮาก็ควรเจียมเนื้อเจียมโต เพิ่นคอมเมนต์อีหยังก็เสียง แค่อันนี้ออน สำหรับออนนะ คอมเมนต์อันนี้แซวเล่นซื่อๆ ออนบ่ได้มีความคิดอีหยังใดทุกคน แม่นบ่ พี่ FC เด้มีความคิดเห็นจั่งใดแน่เนาะ กับคอมเมนต์หนุ่มไทยคนนี้ เพิ่นก็คอมเมนต์ซื่อๆ เล่นๆ บ่อยากตอบก็บ่ต้องตอบแค่นั้น แต่ว่าสาวคนนี้ก็ถึงขั้นเอามาเฮ็ดเป็นคอนเทนต์เว้าลงติ๊กต็อก และปัจจุบันนี้ก็กระจายทั่วยูทูบแล้วเนาะทุกคนเนาะ ยูทูบเบอร์หลายๆ ท่าน บ่ว่าจะเป็นชาวไทย ชาวลาวเนาะ เขาก็เอาออกมาเฮ็ด เนื่องจากว่ามันบ่เหมาะสมกับการที่เพิ่นมาเว้าแบบนี้เนาะ เขาแค่คอมเมนต์เล่นแซว เขาแค่แซวซื่อๆ แต่ว่าเขาบ่ได้ห้ามดอกว่าบ่ให้คนลาวมาเที่ยว มาเฮ็ดงาน เขาบ่ได้ห้าม แล้วเพิ่นว่ามันหนัก มันหนักเจ้าบ่ที่ข้อยมามื้อนี้เมือมื้ออื่นก็ได้ มันบ่ได้หนัก มันบ่ได้หยัง แต่ว่าต่อจากนี้ไปเจ้าคือสิเข้ามายากแล้วล่ะนะ สำหรับออนคิดนะ ต่อจากนี้ไปเจ้าคือสิเข้ามายากแล้วแหละ เพราะเขาก็เริ่มที่จะฮู้นิสัยบางคนแล้วเนาะ แค่เขาแซวเล่นซื่อๆ ก็ทำเป็นจริงเป็นจังไปได้นะ บางคนก็อาจรับบ่ได้ได้ แม่นบ่พี่ FC บางคนก็ เฮ้ย แค่คอมเมนต์แซว อิหยังต้องแบบเว้าแฮงขนาดนี้ ถึงเว้าแบบว่ามันหนักหัวจั่งซั้นจั่งซี้ มันบ่ได้หนักเขา มันบ่ได้อิหยัง เขาบ่ได้อิหยังมากมายแค่นั้นเนี่ย เขาแบบ คันไทยเขาบ่ฮับลาวก็บ่ได้ผิดไผได้ล่ะ แม่นบ่ล่ะพี่ FC ก็บ่ได้ผิดเขาได้ล่ะ คันบ่ได้ฮับเนาะ แต่ว่าต่อจากนี้ไปก็คือสิส่งผลกระทบต่อแรงงานลาวหลายๆ คนนะ เพราะว่ามีบางพวกที่ยังปากแจ๋วอยู่เนาะ มีบางพวกที่ยังปากแจ๋วปีกกล้าไข บางคนเขาก็เฮ็ดงานแบบบ่ได้สนวุ่นวายหยัง เฮ็ดงานอันนี้เนาะ เขาก็เฮ็ดงาน เฮ็ดค่ำมา ค่ำมาก็นอน แจ้งมาก็เฮ็ดงาน เขาบ่ได้สนใจอิหยัง แต่ก็มีบางคนนั่นแหละทุกคนเนาะ ที่ยังแค่คอมเมนต์เล่นๆ ซื่อๆ ก็เอาเป็นจริงเป็นจัง เฮ็ดให้มันเป็นดราม่าไปได้ ต่อจากนี้ไปออนเชื่อเลยว่าสิอยู่ยากแล้วล่ะเนาะ นำเฮามาเฮ็ดงานนะ ก็ต้องเมื่อยเป็นเรื่องปกติ อยู่ไสก็เมื่อย อยู่ลาวเฮาก็เมื่อย ขนาดเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮาก็ยังเมื่อย บ่มีหยังที่สุขสบายดอกสำหรับออนเนาะ แต่ถ้าบ่อยากมาเฮ็ดงานจริงๆ กะเมืออยู่บ้าน เมือนอนโก้อยู่บ้านกะบ่ได้มีไผว่าหยังเด้อ คนไทยเขาก็บ่ต้องการคือกัน คนที่บ่มาเฮ็ดงานเนาะ คนที่บ่มาตั้งใจเฮ็ดงาน เขาต้องการคนที่เขาตั้งใจเฮ็ดงาน อยู่ดนๆ ซื่อสัตย์สุจริต บ่สร้างความวุ่นวายให้ประเทศเขา เขามักแบบนี้ แล้วคนใดที่ก่อความวุ่นวายเนาะ อย่างเช่นเห็นบ่ที่ผ่านมาเนาะ กัมพูชา พม่า 3-4 วันเนาะที่แล้ว ที่ว่าเป็นข่าวโด่งดังเนาะ เห็นบ่ล่ะ ผลกระทบมันสิตามมาแบบนั้นแหละเนาะ หลายๆ คนก็อาจสิบ่ต้องการฮับคนงานลาวอีกแล้ว เนื่องจากเห็นบางพวก บางกลุ่ม บางอิหยังที่ปากกล้าขาแข็งปากดีเนาะ การเฮ็ดงานคือกัน อยู่ไสก็เมื่อย คนไทยเขาไปอยู่ต่างประเทศเขาแฮ่งเมื่อยกว่านี้ ออนบอกไว้เลย อันนี้ถือว่าดีแล้วแหละ สำหรับออนมีงานเฮ็ดถือว่าบุญหัวของออนแล้วนะ ถึงจะเมื่อย เมื่อยแต่ได้เงิน แล้วค่าแฮงนะ ค่าแฮงก็ฮู้อยู่แล้วแม่นบ่ว่ามันได้หลายส่ำใดอยู่ประเทศไทยนะ แล้วเนาะ เหมือนได้ยินข่าวว่าจะขึ้นเงินให้อีกเนาะ ตั้ง 400 บาทต่อวันนะ รายได้ขั้นต่ำนะ คิดเอา ถ้าอยู่บ้านเฮาเฮ็ดส่ำใด วันละแสน วันละ 100 กว่าบาท คิดเอาส่ำนั้นแหละสาวเอ้ย คันเจ้าต้องการแบบใดกะเอาจั่งซั้น บ่ต้องมายุ่งวุ่นวายกับไทยดอก คันบ่มักก็คือบ่มัก ก็คือบ่ต้องยุ่งเกี่ยวอิหยังเขา เพราะให้คนที่เขาทำมาหากินอยู่ไทย เขาอยู่สงบสุขสาเนาะ อย่าไปก่อความวุ่นวายให้เขาอีกเลย แบบนี้มันคล้ายๆ ว่าปลาตัวเดียวเน่าเบิดกะข้อง อันนี้ออนบอกเลยว่าปลาตัวเดียวเน่าเบิดกะข้องแน่นอนเนาะ การเฮ็ดงานเมื่อยแต่ก็ได้เงิน สำหรับออนยอมเมื่อย ยอมเมื่อยนะ เฮ็ดงาน คันออนมีโอ โอ้ ออนก็ยังอยากเฮ็ดโอทุกวัน แต่ช่วงนี้มันบ่มีโอ ออนก็ยอมเมื่อย เพราะว่าเมื่อยก็ได้เงินเด้ สิ่งตอบแทนเฮาคือเงิน อยู่ไสก็เมื่อยคือกัน บ่มีไผดอกสิอยากเป็นคุณ คันอยากเป็นคุณหนูคุณนายก็อยู่บ้านเจ้าของซะ จบแค่นั้นเนาะ บ่ต้องมาเฮ็ดงาน บ่ต้องมาเฮ็ดการ บ่ต้องไปไส บ่ต้องเข้าหมู่เข้าพวก ทุกคนต้องดุต้องขยัน จั่งสิมี จั่งสิได้เงินเข้ามาเนาะ คนไทยเพิ่นมักคนที่ดุ ที่ขยัน ที่เฮ็ดงาน บ่มักคนที่ว่าเฮ็ดงานจักหน่อยเมื่อย โอ๊ย บ่นจั่งซั้นจั่งซี้ โอ๊ย จั่งซั้นจั่งซี้ บ่ดี เฮ็ดงานจั่งซั้นจั่งซี้ โอ๊ย บ่ดอก อยู่บ้านซะ ถ้าสิบ่นจั่งซั้นก็ได้เนาะ เชิญอยู่บ้านเจ้าของซะ บ่ต้องมา บ่ต้องอิหยังมากมายดอก โอเคเนาะจ้ะ คลิปนี้ออนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะ ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆ ท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้จ้า พ้อกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ